หนูไม่ได้เล่น
อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู นี่ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บเดี๋ยวจะบอกพร้อมกันเลยไอ้คนใช้ในคอมอ่ะ
เหมือนเพดานที่โรงอาหารโรงเรียนเราเลยอะ
แต่หนูทำเป็นนะ
ที่ตู้เฟรมมี่อะค่ะ
ทำเป็นแต่ก๊อปปี้ไง
อะไร
ก๊อปปี้ไป
เพดานที่เธออยู่นี่เหมือนโรงที่โรงอาหารโรงเรียนมากเลยนะเฟรมมี่
อืม จริงเหรอ ไม่เฟมมี่อยู่ที่เรียน
ที่ไหนเหรอคะ
อ้าวครูไม่รู้ถามเฟมมี่จี
เรียนเจ ที่สี่ที่ไหน
นี่ เวลาเธอจะแคปหน้า จอในคอมแล้วมันจะบันทึกเป็นภาพเพื่อเธอนะ เธอตัวนี้มันเป็นตัวนี้นะ กดสองปุ่มนี้พร้อมกัน มันจะบันทึกภาพหน้าจอให้แล้วเซฟเป็นไฟล์รูปภาพให้เลย สองปุ่มนี้
ขึ้น
กดพร้อมกัน
ขึ้นขึ้นค่าเลยอะ
เออ แล้วมันจะเซฟไปมันอาจจะอยู่ในโฟลเดอร์ในคอมเข้า Document แล้วเข้าไปที่ อย่างก็ screenshot ครูต้องทำให้ดูได้ไหม
หมายถึงบันทึกภาพ
อ่ะสมมุติครูกด ใช่บันทึกเนี่ยแหละมันจะบันทึกเป็นรูปให้เลย ไม่อ่ะเธอดูนะ มินนี่เอาข้อความเธอไปใกล้ๆก่อนเอออ่ะเดี๋ยวครูสมมติครูแคปหน้านี้นะครูแคปไปดูนะตอนนี้ครูกำลังแคป เดี๋ยวครูทำหน้าหนึ่งอยู่ เธอดูนะ ตอนนี้ครูแคปไปแล้ว เธอไม่รู้ตัว แล้วทำยังไง เดี๋ยวครูจะแชร์ทั้งจอให้เธอดู เมื่อกี้ครูกดปุ่มสองปุ่มเมื่อกี้พร้อมกันแล้ว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้น มาดูนะ ตอนนี้เดี๋ยวเธอจะเห็นหน้าจอครูทั้งหน้า มันเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้เธอเห็นหน้าจอครูทั้งหมดไหม
เห็นค่ะครู
เป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมสมมติครูกดแคป ครูตอนนี้ครูกดเธอเห็นไหมเมื่อกี้หน้าจอครูมันเกิดการวาบนิดนึง มันคือการบันทึกภาพหน้าจอ แล้วเธอเข้าหอมปิดไมค์แล้วเธอไปที่ตัวนี้โฟลเดอร์เนี่ย หรือว่าเธอมาที่หน้าจอเดสก์ท็อปเธอมาที่นี่ This PC เธอเห็นเมาส์ครูไหม
เห็น เห็น
เธอกดเข้าไป เธอ double click เข้าไป หรือบางคนจะคลิกขวาแล้ว Open ก็ได้อะ รอแป๊บ เสร็จแล้วให้เธอมาที่คำว่า document ไป picture เนี่ย picture picture ไม่ใช่ document picture เธอกด picture เนี่ยนะ มันจะเป็นโฟลเดอร์ในคอมมาเธอ picture เสร็จปุ๊บเธอ double click เข้าไป แล้วมันจะมีคำว่า screenshot เธอเห็นที่ครูชี้ใช่ไหม screenshot เธอกดดูเข้าไป แล้วมันภาพที่เธอบันทึกเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ภาพมันก็จะมาให้อัตโนมัติ
ว้าว
คือมันก็เซฟให้เลยไงแค่นี้แหละ จบ พอละ กลับมาสู่โหมดสังคมต่อ อีกนิดนึงจะเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์
แล้วก็
หาโฟลเดอร์ Picture ในคอมให้ได้
ยังไม่ได้ซื้อเลย แล้วก็ถ้า
จะซื้อวันอาทิตย์
มันเป็นอันเนี้ยล่ะบันทึกใน Google น่ะ
บันทึกใน Google คืออะไร
หมายถึงบันทึกภาพหรือเปล่าคะ
ใน Google ใช่รูปภาพใน Google
บันทึกภาพใน Google ใน Google คือไง ไม่เข้าใจคำว่าบันทึกภาพใน Google ก็กดเซฟไง
แต่ว่า
คลิกขวาแล้วก็เซฟอ่ะ
แล้วก็
save as อ่ะ
ใช่
หรือว่าบันทึกเป็นน่ะ
ใช่
หาเซฟไม่
แต่ถ้าบันทึกหน้าจอ ก็เซฟแล้วเธอก็ต้องเลือกโฟลเดอร์ไง แต่ยกเว้นว่าถ้าคอมพิวเตอร์คือมันไม่ให้เลือกอ่ะ มันอยู่ที่คอมย่าหยาต้องให้ที่บ้านสอนลูก ถ้าตอนนี้ครูสอนมันจะยาวมาก เพราะว่าหนึ่งอย่างของครูอ่ะ ครูตั้ง Google Chrome ให้มันถามครูตลอดว่าครูจะไปเซฟไว้ที่ไหน แต่บางเครื่องไม่ได้ตั้ง มันจะไปเซฟอัตโนมัติที่ไฟล์ดาวน์โหลด โฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่อยู่ในเครื่องเธออะมันจะไปลงที่นั่นตลอด ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งค่าให้มันถามเราว่าให้ไปเซฟที่ส่วนไหนของเครื่อง แต่ครูอะครูตั้งให้มันถาม แต่ถ้าเครื่องเธออะเธอกดเซฟปุ๊บแล้วเธอไม่เห็นว่ามันไปตรงไหน เธอต้องไปกดเช็ค หรือว่ากด Ctrl J มันจะขึ้นประวัติให้ว่า มันไปเซฟไว้ที่ไหน
โอเค
ซึ่งถ้าเธอฟังครูตอนนี้เธอก็จะงงแล้วนะคะอ่ะมา กลับมาที่วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในเรื่องของ
คุณครูคะ
อะไรคะใบบัว
รู้สึกว่าหนูเสียวฟันไปหนึ่งซี่ค่ะ
โอเคค่ะครูเรียนก่อนฟังแต่กันฟังเรื่องพูดเรื่องอีกเดียว อ่ะมา โอเค พร้อมนะจ๊ะ วันนี้มาคุยต่อเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่ง วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง จริงๆใบงานนี้เธอทำเองได้เลยนะ เพราะมันเป็นคำถามปลายเปิด นำไปใช้อะไรได้บ้าง หรือว่าจะช่วยกันคิดให้ครบทั้ง10ข้อเลย แล้วเหมือนกันทั้งห้อง ครูเชื่อว่าเธอต้องเลือกวิธีการที่2ใช่ไหม
ทำ กันทั้งห้อง
สอง
ครูไม่ต้องถามครูก็รู้ใช่ไหมคะว่าพวกหนูเลือกข้อไหน
ครูรู้
ถูกค่ะครู
ครูมองไม่ต้องถามหรอกค่ะถ้าครูเขียนอย่างนี้นี่เห็นไหมสมมติตัวเห็นตัวอักษรอยู่ไหมหรือว่ามันเล็กไป
นี่
ค่ะ
เล็กไปใช่ไหมเดี๋ยวครูขอใหญ่แป๊บนึงนะ ไอโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเดียวที่เวลาเปลี่ยนแล้วจะ ตัวตั้งค่าจะขึ้นนานมาก โอเคขอโทษอันนี้ก็ใหญ่ไปก่ะ
หก
72อ่ะ48ปอล่า อ่ะโอเค48มา ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ข้อที่1มา เราสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำอะไรได้บ้างมาคำถามปลายเปิดมา ว่ามาใช้ในเรื่องอะไรได้บ้าง เขียนมันกันทั้งห้องอ่ะมา10ข้อเลยนะ อ้าวไม่ช่วยกันตอบอ่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกพูดมาก่อน
กำลังคิดค่ะ
เอากำลังคิดเหรอ
ประหยัด
ช่วยประหยัดอดออมเงี้ยเหรอ ช่วย
ขอคำ
ใช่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 
ประหยัดอะไร ประหยัดอะไร ช่วยประหยัดอะไร ช่วยประหยัดอะไรอะมินี่ เอา
ประหยัดเงิน
ประหยัดเงินอ่ะโฟกัสเสริมเมื่อกี้ เฟมี่ว่าไงนะ
พอเพียงค่ะ
พอเพียงในเรื่องอะไรลูก
เรื่องเงิน
ความพอเพียง ในการใช้เงินนี่กะ อันนี้จะยาวหน่อยมา
ใช่
มีอะไรอีก เอาละ10 ข้อนะทุกคนช่วยกันคิดสิ ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จนะ10 ข้อเลยนะ
ใช่ใช่
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำ สามารถนำไปใช้ได้ไงบ้างมา
ขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะ
ทำให้เกิดอะไรบ้าง เนี่ยเขาบอกว่าบอกวิธีนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ห้ามใช้เงินฟุ่มเฟือย
รู้จัก
ใช้เงินอย่าง
ปู
รู้จักการใช้เงิน ใช้ เงิน อย่าง
พอดี
พอดี อย่างพอดีไม่ฟุ่มเฟือยอีเนาะ
รู้จักเหตุผล รู้จักประหยัด
ไม่ ฟุ่มเฟือยเด้อเนอะ ประหยัดไปแล้ว อะไรอย่างก็ตะกี้โฟกัสหนึ่งอู้อย่างก็ ลืม
รู้จักเหตุผล การใช้เงิน
รู้จัก ก็คือ ใช้ เหตุผลในการดำเนินชีวิตจบใช้เหตุผลในการ ครูจะช่วยปรับให้นิดนึงเธอต้องพูดมานะไม่งั้นครูจะไม่ช่วยปรับมามีอะไรอีก ทำยังไงอีกที่จะนำไปใช้อ่ะ
สร้างภูมิคุ้มกัน ในชีวิต
นำไปใช้อ่ะพูดถึงการนำไปใช้อ่ะเราไปใช้ในการอะไรบ้าง ประหยัดเงินอ่ะช่วยประหยัดเงิน เกิดความพอเพียงในการดำเนินชีวิต ก็คือเอาไปใช้เงินอย่างพอดีใช้ใน ก็คือเอาไปใช้ในการใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตมีอะไรอีก ไม่ต้องคำหรูก็ได้ลูก อย่างเวลาปลูกพืชอย่างเงี้ย
รายได้
อ๋อ นำสิ่งที่มีอยู่ นำสิ่งที่มีอยู่ มาสร้าง รายได้อย่างเงี้ยเหรอ มา สร้างผลิตภัณฑ์ มาสร้างผลิตภัณฑ์ เพิ่มรายได้เอาเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองเนาะ มีอะไรอีก หยอดมาหยอดมาถ้าเธอไม่หยอดครูก็จะดึงไว้อย่างเงี้ยแหละ เธอต้องหยอดคำมันมาให้ครูแล้วครูถึงจะเตรียมให้ได้
แป๊บนึงนะคะครู คิดอยู่
หนูกำลังเขียนอยู่ใช่ไหมคะช่วยกันคิดสิช่วยกันคิดสิอย่าเพิ่งจดดิ
อย่าเพิ่งเขียนสิ
ช่วยกันคิดก่อนช่วยกันคิดก่อนมีอะไรอีกมีอะไรอีกนำหลักปรัชญามันมีเยอะเลยนะความรู้ในเรื่องความรู้คู่คุณธรรมความพอเพียงความพอประมาณการมีภูมิคุ้มกันในตนที่ดี
มีภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันยังไงอะ
ไม่เชื่อคนง่ายเหรอ
ไม่หลงเชื่อ ไม่หลงเชื่อ
คนง่าย
หนูตอบแบบนี้มันก็ซ้ำของเก่าแล้วสิหนูตอบไปรอบ
ไม่หลงเชื่อ ไม่หลงเชื่อสิ่ง ต่างๆ อ่ะขาดการไตร่ตรองก็คือขาดการคิดอย่างถี่ถ้วนอ่ะมีอะไรอีก ความรู้อ่ะเรื่องความรู้เขาก็มีนะทำไงอ่ะ ความรู้คู่คุณธรรมเนี่ย
เกษตรกรเหรอคะ
อ๋อเกษตรกรเป็นไงเขาต้องปลูกพืชแบบไหนที่เขาได้ยินคำอยู่อะ
ปลูกพืชตามฤดู
ปลูกพืช แบบไหนแบบไหนมันมีคำหนึ่งอะที่เวลาเขาไม่แนะนำให้ปลูกพืชชนิดเดียวในพื้นที่เดียวอะ ตลอดเพราะจะทำให้ดินเสีย
ปลูกพืชแบบ หลากหลาย
แบบ
ไม่ใส่ยาฆ่าหญ้า
เนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยคุณกำลัง ปลูกพืชแบบไร้สารเคมีไร้สารเคมีอ่ะอันนี้ก็เป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งของคนปลูกพืช มีอะไรอีกคะ ข้อหนึ่งใครยังไม่ได้จด
พืชรอบผสม
เดี๋ยวครู enter
หนูเขียนข้อหนึ่งไปแต่ข้อสองยังไม่ได้เขียนค่ะ
ปลูกพืชแบบไร้สารเคมี อ๋อโอเคอ่ะงั้นครู enter ไปนะข้อหนึ่งจะหายไปแล้วนะ
ค่ะ
ปลูกพืชแบบอะไร
ปลูกพืชแบบ
แบบ ผสมหรือแบบหมุนเวียน
แบบหมุนเวียน
หมุน
ก็คือที่หนึ่งอ่ะในที่ดินนั้นถ้าเธอสังเกตอ่ะที่เขาหัวโล้นมันเกิดจากเพราะอะไรบางทีเขาปลูกพืชชนิดเดียวตลอดมันทำให้คุณภาพของดินมันเสื่อมไงคือดินอ่ะมันจะปรับสภาพตามพืชที่มาปลูกอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นไปนานแล้วถ้าเกิดเธอทำไปอย่างนั้นนานบางทีมันอาจจะเกิดความเสียเราเลยก็ต้องปลูกพืชหลายๆแบบ ในพื้นที่หนึ่งอาจจะหมุน
อืม
ปีนี้สอง นี้กันไปหมุนกันมาหมุนกันไปหมุนกันมา อ่ะมีอะไรอีกคุณธรรม ข้อสองไปแล้วนะใครไม่ทันข้อสองมีไหม
ไปเลยหนูแคปไว้แล้ว
โอ้ไม่ด้าน
ก็เถอะ
หนูไม่ทัน
ผมไม่ทันโอเค
หนูไม่ได้เขียนขอแคปไว้แป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวนะคุณ อ่ะข้อสอง มาอีกสองข้อช่วยกันคิดเร็วกับตัวเราเนี่ยเอาใกล้ตัวเราสิ
อ่า
ใช้สิ่งที่มีให้เป็นประโยชน์
ซื้อของที่เป็นประโยชน์หรือเปล่า
อ่ะ ใช้ของที่เป็นประโยชน์ข้อสองใครยังไม่เสร็จ
ไม่แคปเข้าไป
มีเนาะข้อสามข้อเก้าอ่ะ ใช้ของอย่างมีประโยชน์คือยังไงอ่ะ
น่าจะใช้
ซื้อของที่มีประโยชน์
ที่มีประโยชน์
อ๋อซื้อของที่มีประโยชน์ซื้อของที่มีประโยชน์
หนึ่งข้อเอง
อ่ะ ข้อสามใครยังไม่เสร็จ
นุ้งเสร็จแล้ว
เดี๋ยวครูแคปให้ก็ได้นะ เดี๋ยวครูย่นแล้วครูแคปให้ อ่ะข้อ10ล่ะ
ข้อสี่ อีกข้อเดียวคิดไม่ออก
ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เออหนูเปิดไมค์ทิ้งไว้
<laughs> ครูได้ยินตั้งนานแล้วลูก <laughs> อุ้ย
เหรอ
ชน มีอะไรอีก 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 อ้าวเงียบกริบ
ไม่รู้ตอบแล้ว
ฮัลโหลครูรุดกะ
ครูไม่ได้หลุด
มีอะไร มีอะไรอีกอ่ะ เรื่องเกี่ยวกับ อุปกรณ์การเรียนน่ะ
เก็บรักษาอุปกรณ์ให้ดี
หรือว่าเรื่องคุณธรรมจริยธรรม
ษาให้ดี
เก็บรักษาให้ดี เอ๊ะ มันไม่น่าใช่เศรษฐกิจพอเพียงว่ะ
ค่ะ
ใช้ของ อะไรนะ
ใช้ของให้ อะไรดี
ใช้ของให้
คุ้มค่าเหรอคะ
เออ ใช้ของให้คุ้มค่า โอเค จบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูแคปให้ เดี๋ยวครูต้องย่นหน้าจอมันนิดนึง
ใช่
แป๊บ เดี๋ยวครู ทำฟอนต์ให้เล็กลงก่อน ครูถึงจะแคปได้
อุ้ยมาเปิดไมค์
โอเค แป๊บนะ ครูขอ print screen มันก่อน ครูต้องเข้าไลน์ด้วยนี่ อ๋อ ใครจะดูก็ดูกันนะลูกตีไปก่อนนะ
ขอแคปแป๊บนึง
เออ ใครจะแคปก็แคปเลยค่ะ แต่ใครไม่ทันแคปเดี๋ยวส่งในไลน์ให้ ไลน์เครื่องนี้มันเปิดนานนะเธอ โอมาแล้ว
บาบาบานานา
โปเตโต้
คัน
โอเค ก็มีเท่านี้นะคะ เพราะใบงานนี้เป็นใบงานแบบคำถามปลายเปิด นะจ๊ะ
หนูคิดไม่ออกเลย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้10 โมงใช่ไหม
ใช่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 
เอาเงียบ โอเค จะเจอครูที่โรงเรียนว่าพรุ่งนี้ครูจะ
พรุ่งนี้อะไรเหรอ
ตกข่าว พรุ่งนี้นัดกันว่าจะเคลียร์งาน10 โมงแต่ครูอยู่ให้ได้แค่ถึงเที่ยงนะ
อ่าหนูตกข่าว
เดี๋ยวตกข่าวแล้ว เนี่ยอย่าครูไม่เข้าใจเกมสกายอ่ะเราต้องเล่นไปเรื่อยๆมันไม่มีจุดสิ้นสุดเหรอ
ฮะ ใช่เราต้องเอาชีวิตไปมอบให้เด็กคนนั้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรา level up เยอะขึ้นน่ะเด็กคนนั้นก็จะให้พรสวรรค์เราเยอะขึ้น
อ๋อมีแต่ท่าอะไรก็ไม่รู้
เราเยอะขึ้นนั่นเอง
ครูได้แต่ท่าอะไรไม่รู้
ยายอยาก ดูด่านต่อไปแล้วที่มันเป็นปราสาทอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
มันมีสถานที่ลับด้วยนะเดี๋ยววัดว่างๆเดี๋ยวพาไป แต่ครูไม่เล่นกับหนูหรอก
เออครูไม่เล่น
พามินนี่ไปดูสถานที่ลับสถานที่ดาวตก
เออครูไม่เล่น
เออข้อหกอยู่ไหน
ฮะก็นี่ไงเข้า
มันเอาไว้ถ่ายรูปมากกว่า
หนูกำลังอาบน้ำอยู่
ฮะ
ฮะ
ก็จะเอาเข้าไปในห้องส้วม
อาบน้ำในเกมซากุระ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคตกใจ ก็นึกว่าเธออาบน้ำอยู่อีก
หนูยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวครูส่ง ครูอาบแล้ว
หมายถึงชีวิตจริง
หนูก็อาบแล้ว
ใช่ชีวิตจริงครูอาบแล้ว
หนูก็อาบแล้ว
อาบแล้วสิมันหนาวอ่ะ ต้องรีบอาบไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตะเตือนใจมากกว่านี้
อาบน้ำอุ่นครูสบาย
อุ่นอุ่นเกินบางทีออกมามันก็เย็นอยู่ดีอ่ะ
อาบน้ำเย็นก็สบาย
อ่ะครูแชร์ อ่ะครูแชร์ไปให้แล้วนะใครที่ไม่ทัน
อุ้ย เสียงตึ้งมาแล้ว
เอา
กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
ลายดังค่ะนะ
ของเรามือถือก็สั่น
ลาย
ถูกต้องครูหลาย่ดัง
ใช
ดังมาก
เออถ้าเราโหลดสกายในคอมมันจะเป็นยังไงอ่ะ แต่ตอนนี้เปิด Roblox ทิ้ง
ไปรู้เหรอ
แล้ว
ไว้ อุ้ย
พวกขาเสร็จแล้วออกได้ไหม
อ่ะโอเค เสร็จแล้วเนาะ
ยังไม่เก็บ
เรียบร้อยแล้ว ใครยังไม่เสร็จคะ
หนู
อ่ะ
โอเค
อ๋อเหรอโอเค
ไว้
เสร็จแล้วแคปไปแล้วค่ะ
อ่ะใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วหรือแคปไว้แล้ว ก็ทยอยออกได้เลยค่ะ
บาย
เจออีกทีตอนคาบสุดท้ายนะ
สวัสดีค่ะคุณครูเที่ยงครึ่งใช่ไหม
บ๊ายบายค่ะ
โอ้
อือ
2 โมงครึ่ง
บ่าย2 โมงครึ่ง
บุยบุยบุบุบุย
แต่
บุยบุย
บ๊ายบาย
บรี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 
โอ้หนูมีสถานที่ลับให้ครูดูด้วยแหละ
เออเออครูโทรหาครูปุ้ยก่อนฮาเนเดอร์
โอเค
ปิดเสียงแป๊บ
ไปเลย